เพิ่งเลิกกันนะคะ ก็ยังไม่ปกติเท่าไหร่ค่ะ
แล้วพี่เขาแบบมีมาง้อๆเราบ้างไหมครับ
มีมาง้อไหมไม่มีค่ะ
แล้วยังมีแบบคุยกันไหมแบบว่าติดต่อ
อ๋อช่วงแรกที่เลิกคุยกันที่เลิกกันไปก็ยังมีคุยค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่มีแล้วค่ะ
ช่วงนี้นี่คือนานหรือยังครับที่ยังไม่
ช่วงนี้ก็ประมาณอาทิตย์อาทิตย์กว่าๆค่ะ
แต่เหมือนกับว่ามีมีตอนนี้เราเปิดใจไหมครับให้คนเข้ามาหาเราอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ถึงกับว่าแบบโอ้โหเปิดรับเต็มที่เปิดรับสมัครมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะแต่ว่าคือถ้าเกิดว่ามีก็ตอนนี้คือคุยได้
ครับ
แต่ก็คือขอคุยเป็นเพื่อนให้หมดเลย เพราะว่า เราก็เพิ่งเลิกด้วยค่ะ ยังไม่ได้แบบจิตใจพร้อมรับความรักครั้งใหม่ขนาดนั้น
ครับแต่มันเหมือนเมื่อมีข่าวลือว่าแบบมีคนแบบเข้ามาแล้วนะตอนเนี้ยเรามีแฟนใหม่ดูดูดูแล้วอะไร
อืม
โอ้โหแฟนใหม่เลยเหรอคะ
เงี้ย ดูดูแล้วมีคนดูดูดูอะไรอย่าง
มีคนมาใหม่
ยังค่ะคือ
เงี้ย
คือถ้าเกิดว่ามีคนอยากจะเข้ามาคุยในตอนนี้ก็คือเราก็ก็บอกเขาไปเลยว่าคงต้องคุยกันยาวอะค่ะ ก็คือเป็นเพื่อนไปก่อนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ได้อยากมีความรักครั้งใหม่เร็วขนาดนั้น
เป็น
ก็มีค่ะก็มีบ้างค่ะ
ตอนนี้สเปค
ก็ก็มีทั้งในทั้งนอกค่ะ แต่ว่าก็ทุกคนก็เหมือนกันค่ะ ก็คือคุยขอเวลาคุยไปก่อนอะไรเงี้ย ก็คือบอกเขาเลยว่าโอ้คงนานหน่อยนะอะไรเงี้ยอยากคุยไปเรื่อยๆมากกว่า
เป็นเพราะเข็ด
เข็ดคนในวงการไหม
เป็นเพราะเข็ดหรือว่าเพราะอะไร
ก็ไม่ได้เข็ดหรอกค่ะ แต่ว่าตอนนี้สภาพจิตใจยังไม่ได้พร้อมที่จะแบบมีคนรักใหม่อะค่ะ
มีมีใครแบบเข้าตาเข้าตาเราบ้างยัง
โอ้ <laughs> มันเพิ่งเพิ่งเลิกเองนะคะ
คราวนี้จะมีคนใหม่ต้องมีสเปคไหม
อืมจริงๆมันขึ้นอยู่กับว่าคุยกันรู้เรื่องคุยแล้วรู้สึกดีไหมแล้วก็เข้าใจหรือเปล่าค่ะ
แล้วครั้งต่อไปของเราเนี่ยแบบว่าอยากอยากได้คนในหรือนอกวงการอะไรอย่างนี้
อ๋อคงไม่ได้เฉพาะเจาะจงหรอกค่ะว่าอยากได้คนในหรือคนนอกเรื่องอย่างนี้มันคงแบบ มัน ทั้งคนในและคนนอกถ้ามันใช่มันก็ใช่อะค่ะ
ครอบครัวให้กำลังใจยังไงบ้างคะเรื่อง
ครอบครัวไม่จำเป็นต้องให้กำลังใจอะไรเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าอยู่ข้างๆมาตลอดในทุกเรื่องอยู่แล้วค่ะ
เหมือนเรามีอะไรก็จะปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ตลอด
ปรึกษาตลอดค่ะ แล้วก็ถึงไม่ปรึกษาเขาก็อยู่ข้างๆเราค่ะ
ให้เข้าใจใช่ไหมคะเรื่องนี้
เข้าใจทุกเรื่องค่ะ <laughs> ค่ะที่บ้านโอเคค่ะ
อ่าถามเรื่องน้องยิปโซบ้าง
ค่ะยิปโซ
ที่โดนแบบว่า กระแสทางเน็ตที่แบบเลิกออกจุฬาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยค่ะสงสารอ่ะ <laughs> ค่ะคือจริงๆแล้วคือยิปโซเขาก็ได้ออกมาเหมือนชี้แจงอย่างละเอียดแล้วนะคะแต่ว่าก็เข้าใจนะคะพี่ๆว่าเหมือนแบบเวลาจะนำเสนอข่าวออกไปเนี่ยจะแบบครบทุกอย่างที่เขาให้สัมภาษณ์ก็อาจจะเป็นไปไม่ได้ก็คงจะมีตัดต่อแล้วบางทีเนื้อความมันอาจจะแบบผิดเพี้ยนไปบ้างค่ะแต่เขาก็ออกมาชี้แจงในอินสตาแกรมเขาแล้วว่าเขาพูดว่าอะไรบ้างอะ
ใช่ แล้วเหมือนน้องเขาโกรธแบบทางสื่อไหมครับที่แบบว่าเหมือนตัดออกไปแบบตัดออกไปแบบผิดเพี้ยนไปเลยอะไรเงี้ยเขาเขาโกรธไหม
คิดว่าไม่น่าคิดว่ายิปโซไม่น่าโกรธนะคะ เพียงแต่ว่าก็คือมันก็เป็นอะไรที่ซุ่มเสี่ยงต่อการเข้าใจผิด
อืม
ค่ะ เพราะว่าเอ่อ message ที่เขาต้องการที่จะสื่อออกไปอ่ะมันไม่ใช่การกล่าวหาสถาบันแน่นอน คือยิปซีรู้แน่นอนว่ายิปโซไม่ใช่คนแบบนั้นค่ะ
ครับ
แล้วพอมันออกไปที่มันจะเสี่ยงไปในแนวนั้นเนี่ยเขาก็ต้องออกมา protect ตัวเองมาปกป้องตัวเองว่าเฮ้ยเขาไม่พูดอย่างนั้นนะค่ะ
ครับ
ก็ออกมาชี้แจง
แล้วอย่างกับกับคีล่ะครับที่เขาแบบว่าเขาโพสต์โพสต์ด่าไอ้โพสต์ว่าหรือว่าโพสต์ว่าน้องยิปโซอะไรเงี้ย น้องเขาว่าอะไรไหมที่เขา
ใครโพสต์ว่าอะไรนะ
คีอ่ะครับคี
อันนี้ไม่
รู้เรื่องไหมรู้เรื่องไห เหมือนกับว่าเขาโพสต์บอกว่า
โพสต์ว่าเหรอ
เออแบบว่าทำไมต้องด่าด่าสถาบันพระมหากษัตริย์อะไรประมาณนี้แบบ
อ๋อ
ผมต้องด่าจุฬาอะไรเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต
มันเป็นเรื่องเป็นราว
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เลยนะ ใช่แล้วน้องเขารู้ไหมเรื่องเนี้ย
สถาบันโอ้โหไปถึงขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ใช่ทีที่เป็นไทยเออ
แต่เหมือนตัวพี่เขาเองก็ออกมาขอโทษแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่แต่เหมือนกับว่าเขาออกมาขอโทษแล้วน้องเขารู้ไหมครับว่าเรื่องเนี้ย
คือจริงๆเรื่องนี้ยิปโซก็ไม่ได้เล่านะคะคือยิปซีอ่ะเห็นเห็นจากในอินสตาแกรมที่ยิปโซโพสต์แล้วคือที่บ้านนะจะเป็นสไตล์แบบว่าคือถ้ามีอะไรก็จะเล่าถ้าอยากเล่านะก็จะเล่าให้กันฟังยิปโซเขาจะเป็นคนไม่ค่อยไม่ค่อยเล่าอะไรมาก
อืม อ๋อ อืม อ๋อ
ค่ะยิปซีก็เห็นในอินสตาแกรมก็คือแค่ถามเขาว่าเออเป็นยังไงบ้างโอเคไหมเขาก็แบบมันโอเคแหละเดี๋ยวมันก็โอเคเราก็แบบคือเราเชื่อมั่นในการตัดสินใจของเขาอยู่แล้วอะค่ะ
ก็คือว่าน้องเขาไม่ซีเรียสอะไรกับตรงนี้
มันก็เป็นเรื่องเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตนะคะแล้วก็ด้วยเจตนาของเขาแล้วไม่ได้มีเจตนาอะไรที่ไม่ดี
ครับ
ค่ะอาจจะเป็นการเข้าใจผิดกันไปทางเหมือนการสื่อสารอะไรเงี้ยค่ะอืม
โอเค